ผบ.ทร.ไม่ทน โดรนเขมรป่วนชายแดน สั่งลุย เตรียมเครื่องมือสอยร่วง เดือดระอุ ชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจันทบุรีตราดกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์สุดป่วน โดรนปริศนาบินวน ล้ำแดนไทยทีจัด
โดรนป่วนนี่คืออะไร เกิดตรงไหนของชายแดน น่าห่วงแค่ไหนคะ
จุดเกิดเหตุคือแนวชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดจันทบุรีและตราดครับ พื้นที่รับผิดชอบหลักของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด กปชจต กองทัพเรือ ซึ่งมีหน้าที่คุมเข้มอธิปไตยกว่า 250 กิโลเมตร พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือผบ.ทร.ทนไม่ไหว สั่งการเฝ้าระวังเข้มข้นมาตลอด แต่โดรนยังป่วนไม่หยุด ท่านเลยต้องลงพื้นที่เองถึงจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม อโป่งน้ำร้อนจจันทบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมกำลังพลด้วยตาตัวเอง
ผบ.ทร.ลงพื้นที่เองแบบนี้ แสดงว่าสถานการณ์วิกฤตแล้วใช่ไหมคะ เป้าหมายการลงพื้นที่คืออะไรคะ
ใช่ครับ ท่านย้ำชัดๆว่าสถานการณ์เริ่มผิดปกติ แม้ภัยลักษณ์จะอยู่ชายแดนอีสานใต้ แต่เราประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว เป้าหมายหลักคือบำรุงขวัญกำลังพลที่ทำงานเสี่ยงภัยห่างไกลบ้าน ท่านนำสิ่งของมามอบให้ และที่สำคัญคือตรวจดูความพร้อมของหน่วยด้วยตาตัวเอง รายงานที่ว่าขาดอะไรต้องการอะไรจริงเท็จแค่ไหนกำลังพลยังมุ่งมั่นแค่ไหน ท่านต้องเห็นด้วยตา
การลงพื้นที่เห็นด้วยตาตัวเองนี่สำคัญกว่ารายงานจริงๆค่ะ แล้วท่านกำชับอะไรกำลังพลเป็นพิเศษบ้าง
คำสั่งเด็ดขาด ท่านเน้นย้ำหลายเรื่อง ไม่ประมาท ทุกนายต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังสูงสุดผบ.ทร.และผู้บังคับบัญชาทุกคนเป็นห่วงและพร้อมช่วยเหลือเต็มที่ กฎการใช้กำลัง ตรวจสอบและปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด ประสานงาน ร่วมมือกับทุกหน่วยงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อการทำงานที่สอดคล้อง นี่คือหัวใจสำคัญ เพราะงานชายแดนซับซ้อนต้องร่วมมือกัน
การประสานงานกับหน่วยงานอื่นนี่สำคัญมากเลย แล้วเรื่องโดรนป่วนผบ.ทร.เน้นย้ำยังไงบ้างคะ
นี่แหละประเด็นร้อน ท่านกังวลเรื่องโดรนล้ำเข้ามาไม่หยุด ย้ำชัดๆว่าจะหาเครื่องไม้เครื่องมือมาจัดการให้เด็ดขาด เพื่อไม่ให้โดรนพวกนี้ล้ำเข้ามาอีก นี่แสดงให้เห็นว่าท่านจริงจังกับเรื่องนี้สุดๆ นอกจากอุปกรณ์แล้ว ท่านยังกำชับเรื่องความอดทนอดกลั้น อดทนต่อการยั่วยุ หลีกเลี่ยงการใช้กำลัง หรือปฏิบัติการที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถบิดเบือน เพื่อโจมตีประเทศไทยบนเวทีโลก เรื่องนี้ละเอียดอ่อนและสำคัญมาก การตอบโต้ผิดพลาดอาจนำไปสู่ปัญหาระหว่างประเทศ
เรื่องต้องระวังมากจริงๆค่ะ การอดทนต่อการยั่วยุ และการไม่ให้ถูกบิดเบือนนี้ต้องเข้าใจสถานการณ์ลึกซึ้งจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ท่านย้ำว่าความพร้อมจะเกิดจากการฝึกฝน ฝึกอบรมทบทวนอย่างต่อเนื่อง เครื่องมือทุกอย่างต้องพร้อมจริง ไม่ใช่แค่บอกว่าพร้อม แต่ต้องมีการฝึกใช้จริง ท่านบอกว่าไม่พร้อมให้บอก จะได้ปรับปรุง ถึงเวลาใช้งานจริงจะได้ไม่มีข้อติดขัดทำงานได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นี่คือนโยบายที่รัฐบาลกำหนด ทุกหน่วยต้องยกระดับความพร้อม กองทัพเรือมาดูเองว่าอะไรยังขาด แผนการทำงานก็พร้อมรบ ทั้งหน่วยทะเลและบก ทั้งแผนป้องกันชายแดน แผนเผชิญเหตุวิกฤต ตอนนี้กำลังทบทวนกันว่า ถ้าเกิดเหตุใครต้องทำอะไร เพิ่มกำลังยังไง กำลังสนับสนุนมาจากไหน ตรวจทานกันละเอียด เพื่อให้ถึงเวลาแล้วหยิบจับได้เลย ไม่ต้องวุ่นวาย
นี่คือการเตรียมพร้อมละเอียดขนาดนี้ อุ่นใจขึ้นเยอะเลย แล้วขวัญกำลังใจกำลังพลเป็นยังไงบ้างคะ ต้องอยู่ห่างไกลครอบครัว เจอสถานการณ์แบบนี้คงไม่ง่ายเลยค่ะ
ผบ.ทร.ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก ท่านเล่าว่าตอนลงพื้นที่กำลังพลทุกคนพร้อมรบ ขวัญกำลังใจดี ท่านย้ำว่าฟังรายงานอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมาดูด้วยตาตัวเอง ท่านเชื่อมั่นว่ากำลังพลทุกคนจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ เป็นที่พึ่งและที่รักของประชาชนตลอดไป โดยรวมการลงพื้นที่ของผบ.ทร.ครั้งนี้ สะท้อนความห่วงใยผู้บังคับบัญชาต่อกำลังพล และความตระหนักในสถานการณ์ชายแดนที่ละเอียดอ่อน โดยเฉพาะการรับมือโดรนป่วน ท่านสั่งการและให้ความมั่นใจว่าจะจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือมาจัดการปัญหานี้ เพื่อปกป้องอธิปไตย พร้อมทั้งเน้นย้ำการเตรียมพร้อมรอบด้าน ทั้งกำลังพล อุปกรณ์และแผนเผชิญเหตุ
นี่แสดงถึงความมุ่งมั่นของกองทัพเรือในการดูแลความมั่นคงของประเทศ โดรนล้ำแดนนี่คือการยั่วยุ ทหารเราต้องอดทน ระมัดระวังไม่ให้ถูกบิดเบือน น่าเห็นใจมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ การปฏิบัติหน้าที่ชายแดนอ่อนไหวมาก อาจมีการยั่วยุ ซึ่งเราต้องอดทน นี่คือความท้าทายที่ทหารของเราต้องเจอทุกวัน แต่ท่านเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของทุกคนว่าจะพึ่งพาประชาชนได้จริง นี่ไม่ใช่แค่การป้องกันชายแดนทั่วไป แต่เป็นการรับมือความท้าทายรูปแบบใหม่ ต้องใช้ทั้งความอดทน ความพร้อม และความเฉียบขาดพร้อมกัน นี่คือบทบาทสำคัญของกองทัพเรือในการดูแลพื้นที่รับผิดชอบ
ทำให้เห็นภาพรวมสถานการณ์ชายแดนชัดเจนขึ้นมาก เข้าใจเลยว่ากำลังพลทำงานหนักและเผชิญอะไรบ้าง
ใช่ครับผบ.ทร.ให้กำลังใจและย้ำว่าการปกป้องอธิปไตยและช่วยเหลือประชาชนคือสิ่งสำคัญที่สุด และท่านเชื่อมั่นในกำลังพลทุกคน
ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่แนวชายแดนค่ะ
เช่นกันครับสำหรับวันนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ด้านจันทบุรีและตราด รวมถึงแนวทางรับมือโดรนป่วน คงจบลงเพียงเท่านี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปค่ะ เราสองคนทันและมินสวัสดีค่ะ